สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Empire of Ants หรืออาณาจักรมดนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมา เอ่อ อินโรเป็นมดกันนะ มา มาดูว่าเราจะเป็นมดอะไร ใช่มดตะนอยหรือเปล่า หรือมดตะแนว หรือไอ้มดแดง สักอย่าง เอาสักอย่าง อันนี้น่าจะรังเรา ยังไงวะ อันนี้เพิ่งเริ่มเกมเลยนะครับ เป็นเกมมาใหม่นะ ภาพสวยดีครับ ผมก็เลย ลองโหลดมาดูนะ อันนี้น่า น่าจะรังเรา มดมันพูดกันได้ปะ เราเป็นมดเราน่าจะสื่อสารกับมดตัวอื่นได้นะ ดูไข่ครับ มีไข่ มีใบหญ้า เหมือนอยู่ในรูอะผมว่า มีแสงลอดออกมาด้วย แฮะแฮะแฮะ เฮ้ยเฮ้ย หนวด หนวดพวกมดมันขึ้นว่ะ มันต้องมีอะไรแน่เลยครับ ออกไปละ ออกไปหาอาหารกันปะ เหมือนมด มด อันนี้เปล่า มด มดที่มันกัดเราอะ ไอ้มดง่ามอะ ใช่ปะ เนี่ย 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 มันมีปาก อุ้ย มีแมลงครับ ไอ้ตัวนี้น่า น่าจะศัตรู ดูจาก sound effect ไอ้ตัวเขียวด้วย นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ด้วงครับ อันนี้ด้วง รู้จักอยู่ หอยทาก โอ้โห หอย หอยทากดูไกลๆ อยู่ใกล้ๆกับงู เอ้ย เบรกไว้ โอ้โห ยังเจ๋งเลยวะ เบรกหอยทาก หลุมหอยทากว่ะ ทุกคน รู้จักแต่หมาหมู่ อันนี้มดหมู่ครับ มดหมู่ เพลงอย่างเอาอะ ตื่นตื้นตื้น อ๋อ หอยทากมันมุด มันมุดอยู่ในกระดอง ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เอ้ย ผีเสื้อ ผีเสื้อ อย่าบอกนะ อย่าบอกว่ามันจะจับผีเสื้อนะ ผมว่าอันนี้เราแน่นอนเลยครับ ผมว่าใช่ แบบนี้ ดูทรง เนี่ยจะจับผีเสื้อก็จับไม่ได้ครับ เราเราบินไม่ได้ไง ถ้าจับผีเสื้อได้ก็เก่งเกินละ มึงไม่ต้องเป็นมดละ อะไรวะ อ๋อ อันนี้ดูคำแนะนำครับ โอเค ได้เริ่มเล่น โอ้โห ภาพสวยมากครับ โอเค เดิน เดินก็ ดับเบิลยู เอ เอส เหมือนทุกทีนะ โอ้ ภาพสวยมากเกมละ มานี้ แล้วก็ให้ ให้จับผีเสื้อจริงว่ะ กระโดดครับ ยาฮู เออ ไม่เป็นไรนะ เราตัวเบา เราปีน อ่า ได้ได้ได้ เราสามารถ อะไรวะเนี่ย เล็งเหรอ หรือว่ากดชิป อะไรวะ เล็งแบบนี้แล้ว แล้ว อ๋อ อันนี้เป็นการแบบ เป็นการชะเง้อครับ ชะเง้อ แบบนี้คือชะเง้อครับ แล้วชิปคืออะไรวะ อ๋อ อ๋อ cancel นะครับ แค่ cancel ปุ่มชาร์จได้ โอเค ชาร์จเวลาจะกระโดด กระโดดไป ผีเสื้อ ไม่ มันหลบอะ หลบได้ปะ เหมือนเรามีหลอดพลังงานเราอยู่ ต้องตาม ตามเจ้าผีเสื้อไป กระโดด กระโดด กระโดดเหมือนไวกว่า เหมือนเราจะโดนน้ำไม่ได้ปะ ถ้าเราเป็นมด มดตัวน้อยตัวนิด มดมีเร็ดหน้าดู ฮู้ฮู วิกระโดดไปไวครับ กระโดดไปไว เราเป็น มดที่ชอบกระโดดนะ อันนี้เรามาอยู่ตรงยอดเราจะได้กระเฮ้ย มี แมลงที่คล้ายๆยุงที่อยู่ในน้ำด้วยวะ ชื่อแมลงอะไรไม่รู้นะ ตรงนี้ โอ้โห เหมือน เหมือนจะยาก โอ้โห เกือบ เกือบครับ เกือบตกน้ำ ไปตรงนั้นเลย เรา เราเกาะไหว เออ เรา เรามันเกาะเหนียว เรายิ่งกว่าสไปเดอร์แมน เพราะเราเป็นสไปเดอร์แอน อะไรวะ New Anti อ๋อ เนี่ย มัน มันบอกครับว่าเจอแบบ เจอข้อมูลตัวใหม่ๆมา เจอข้อมูลแมลงตัวใหม่ๆนะ ไปครับ ปื๊ด อ่า ได้ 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 แม่น แม่นมาก ผมเล็ง แม่นมากครับ โอเค checkpoint อะ ดื้อดืนดืนดืนไป เพลินนะ ผมว่าภาพมันสวยดีอะเพลิน เกาะกิ่งไม้ โอเค แล้วเราจะจับผีเสื้อได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย อันนี้คืออะไรครับ เฮ้ย เรา เราวิ่งได้เหรอครับ Go to your sister ก็เรา เรามีน้องสาวเนี่ย วิ่งได้ครับ แต่เรา แต่เราเสียพลังงานนะ เอ้ย เรามีน้องสาวครับ น้องสาวเราอยู่นี่ อ่า สปีคครับ เหมือนมดจะคุยกันเป็นคลื่นภาษานะ เป็นรหัสครับ เจ็ดห้าสามนะครับ เออ นั่นเต่าทองปะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ตัว ตัว ตัวอะไรบินผ่านไปวะ You can set camera อ๋อ อ๋อ สามารถ set camera ครับว่าจะเอามุม มุมไหน ถนัดมุมไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มุมห่างๆดีกว่า จะได้มอง มอง มองได้ง่าย เราสามารถสแกนได้ใช่ปะ พวกอันนี้เต่าทองปะ Ladybug ครับ น่าจะคือเต่าทองบ้านเราล่ะ มันให้อะไรวะนะ ให้ไปซ้ายกับขวาครับ เราสามารถวิ่งวิ่งได้อะเอ๊ะ อันนี้ลูกบอลวะ ลูกบอลที่พังแล้ววะ โอ้โห ดูใกล้ๆ เก็บงานมากอะเกมเนี้ย ดูดิ มัน โอ้ หอยทากครับ มันทำอะไรเราปะเนี่ย พี่หอย พี่หอย พี่ทากนะ ไม่มีหอย โอ้โห จักรจีแทนหอยแล้ววะ มันทำอะไรเราปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เรา มันเป็นมิตรครับ อันนี้คือต้องไปจุดปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนต้องไปสแกนวะ กระโดด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่ ผมไม่ค่อยชินเลยวะ แม่งแบบ โอ้ เวลา เวลาไต่มันวิ่ง วิ่งแล้วมันจะหลุดนะครับ อ๋อ นี่ไงเป็นจุดสแกนครับ ต้องหาอะไรขาวๆ ขาวๆแบบนี้ เราสำรวจฟุตบอลนะ เพราะว่าอันหนึ่งว่าเราเป็นมดละกัน มันคือตัวอะไร ลูกอะไร ลูกใหญ่ๆ เอาไปใช้เป็นรังได้ปะ เอาไปใช้เป็นรังได้หรือเปล่านะ ใช้เป็นรังได้หรือเปล่านะ สแกนก่อน สำรวจ สำรวจให้ทั่วๆครับ เราเป็นมด มดมันถึงแบบไต่ไปไต่มาครับ ทุกคน อีกจุดอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ภาพ ภาพสวยจริง แต่ผมหาอีกจุดไม่เจอวะ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอจริงครับทุกคน เนี่ยโอ้โห ถ้าถ้าเราวิ่งมันจะมันจะหลุดครับอ๋อนี่ไง ด้านใต้ครับ อันนี้คืออันโนครับเป็นเป็นผลิตมาจากหนังอ่ารู้เรารู้แค่ว่าผลิตมาจากหนังนะครับ โอเคไป เป็นการสำรวจอย่างหนึ่งของมดนะครับ เวลาวิ่งอ่ะเราเราจะเกาะไม่ค่อยอยู่ครับ อันนี้ผลไม้อะไรปะ สำรวจผลไม้ก่อนกินได้หรือเปล่านะ หนึ่ง สอง สามครับ สี่ครับ ห้าครับ อันนี้มันอ๋อมันกินได้ครับ โอเค ลูกแพรครับอันนี้ลูกแพรกินได้ปะ แล้วก็กลับไปรายงานต่อน้องสาวเรานะครับหมายเลข เจ็ดห้าสาม นะครับหมายเลขเจ็ดห้าสาม หมายเลขเจ็ดห้าสามฉันเจอลูกแพรกับ กลมๆอะไรสักอย่างที่ผลิตมาจากหนัง เนี่ยเจ็ดห้าสามบอกว่าโอเคทำงานได้ดีมากนะ อะไรประมาณนั้น เราต้องไปหาพวกเรา คิดว่านะครับ โอเคไป Watch out memory อะไรวะ Left of your sister ไปครับ ไปจุด ไม่น่ามีอะไร อุ้ยเราสามารถอะไรวะเนี่ย เหมือนเหมือนตัวอื่นจะไปหาอาหารนะครับแล้วเราเราหลงปะ ผมคิดว่าเราหลงครับ เหมือนฝูงเรากำลัง ต่อสู้กับอะไรสักอย่าง เราต้องกลับไปหาฝูงครับ จบแล้วปะ เหมือนเป็นภาพความทรงจำ ไปกลับไปรายงาน เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสาม We have a food โอเค เราต้องกลับไปครับ Right away ไป ไปครับถึงเวลาได้ได้เวลากลับไป กลับไปเบลโอคานอะไรวะ เบลโอคานคือ คือชื่อของมดปะ ชื่อของรางมดหรือเปล่านะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มดมันเคลื่อนไหวไวมากครับดูดิ ปุ๊บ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 มีศัตรูหรือเปล่านะ แถวนี้ โอเคมาถึงละ มาแล้วจ้า นี่นี่รังเราปะ ไหนนะ รังชั้นทางเข้าอยู่ไหนนะเนี่ย นี่ไง เจอฝูงแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนเราแยกสำรวจ เข้ามาในรังละ ภาพภาพสวยมากครับ ชอบการเก็บ detail ของ อันเนี้ยเหมือนเข้าเข้า title แล้ววะ A Game by Tower Fire นี่รังเราครับ โอ้โหรังใหญ่อยู่นะเออ รังใหญ่อยู่เด้อ บ่แม่นรังน้อยเด้อนี่ ภูมิใจเสนอ อาณาจักรมด ให้เสียงภาคภาษาไทยด้วยพันธุกรรม เหมือนดูหนังเลยครับ ชอบเพลงไตเติ้ลมาก มาแล้วจ้า ขอเข้าไปในสำรวจในรังหน่อยนะ สำรวจในรังหน่อยนะ โอ้ยตัวนี้รหัสสองหมื่นเลย ตัวนี้รหัสสองหมื่นเลยจ้า ตัวไหนวะ อันนี้แค่พูดคุยได้เฉยๆ เราต้องไปคุยกับเจ้านี่ครับ รหัสสองหมื่นห้าห้าร้อยเก้าสิบโอ้โห มันบอกว่าเราสำรวจได้ดีมากนะครับ อันนั้นมดครับ สามารถเล็งได้ครับ เราสามารถสั่งมดได้เหรอ อืม ทำเป็นเล่นไปครับ สลับได้ครับ อันนี้คือมดเขียว มดส้มนะครับ อันนี้มด โอ้ มด มดง่ามครับ เอาไปต่อสู้แน่นอน อันนี้ควรจะเอามดเขียวมาปะ มด มดเขียว ไป ขึ้นมา น้องพี่ มดส้ม มดส้ม เออ มดส้ม มดส้มนี้เขาทำอะไรอ่ะ เขาหาอาหารเหรอ อันนี้คือ เก็บเกี่ยวครับ อันนี้ อันนี้เก็บเกี่ยวครับ แล้วก็ให้เรา select warrior ครับ เอ้ย มันจะมาแย่งอาหารเรา จัดการ มดอาหาร ลุย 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 มึงตาย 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 ไอ้มด มันคือไฟบักครับ โอ้โห สู้ โอ้โห นี่ศึกเดือด กูสู้ได้ไหมวะเนี่ย เออ ปิวดิ มึงปิวดิ มึงสู้หน่อย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มัน มัน โอ้ พอ พอมันเริ่มสู้ไม่ได้ มันก็จะหนีนะครับ นี่ครับ เป็นไง ดีมาก โอเค อันนี้คือ อันนี้คือยังไงวะ ยังไงต่อวะ เอามา เอามดเก็บเกี่ยวอะน่าจะเป็นมดสายเก็บเกี่ยวครับนะ มดส้มอะ แล้วเราก็ไปสำรวจนู่นต่อ เอ้ย เจอ เจอตัวอะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวผมขอเอามดนี่มาเก็บเกี่ยวเนี่ยก่อน เก็บเกี่ยวได้ปะ ไม่ได้เหรอ เอ้า นึกว่าเก็บเกี่ยวอาหารได้ เอ่อ เอามดนี่มาครับ เอามดสีเขียวมา แล้วก็เอามด warrior มาลุยตรงนั้นครับ ไป ส่วนเรานี่ยืนคอยกำกับอยู่บนนี้แล้วกัน เนี่ยมันเป็นตัวอะไรวะ The Gunner มันเป็นมดยิงกระสุนหรือเปล่าวะ ใช่ปะ เดี๋ยวเอา warrior เข้าไปก่อน ใช่ครับ มดยิงกระสุนจริงด้วย เออ เออ มดกระสุน มดกระสุนวะ มึงแตกอะมึงแตก มึงเจอกู ทางระยะใกล้และระยะประชิด ระยะประชิดและระยะไกล อู้มันมี มันมีหลอดเลือดด้วยนะ ทุกคน มันมีหลอดเลือดด้วยนะ โอ้ทำทำไมมันถึกจังวะ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย ลังแตก ลังแตก เคลียร์ลังได้ละ ได้อะไรวะ สำรวจก่อน มีอะไรวะเนี่ย มี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อะไรวะ นี่เราสามารถ เราสามารถเลือกได้เหรอว่าจะเอาอะไรวะ Upgrade time นะครับ Defense อ๋อ มันต้องใช้เหมือนใช้พวกผลไม้วะ อันนี้เป็น อ๋อ ฐานเป็นป้อมได้ครับ อันนี้ ลองป้อมปืนไหมทุกคน เอาเก็บเป็นป้อมปืนครับ แล้วก็อันนี้เป็นลองเอาเป็นหนามแล้วกัน อ่ะ สร้างหน่อยทำไงวะ มาละ อุ๊ย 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 เขาสร้างไวอยู่นะเนี่ย อ๋อ ใช้เวลาสร้างประมาณแปดนาที โอเค เราทำไงต่อ อ๋อ ไอ ไอลูกพับมันเต็มปะ พอลูกพับมันเต็ม มัน มันใช้ไปเสร็จเราก็มาเก็บได้ปะ ใช่ปะ เหมือนมด นี่มันเก็บเกี่ยวได้นะ มานี่หน่อย มานี่หน่อย มด เนี่ยครับ มา มาเก็บเกี่ยวหน่อย คิดว่า น่า น่าจะเล่นประมาณนี้แหละ มา เก็บเกี่ยวได้ปะ มดกระสุน อ้าว ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับ มดกระสุน เออ แล้วฝั่งนี้อะ ฝั่งนี้คือ worker ครับ อ๋อ มันให้ มันให้ทำเป็น quest ครับ มันบังคับเรา กด X ตรงไหนวะ เออ เราเร่งเวลาได้ครับ แต่เราต้องใช้ อ๋อ ลูกแอปเปิลครับ ผลิตมดเหรอ อ๋อ อ๋อ อันนี้มันเป็นมดเก็บเกี่ยวแน่เลยครับ เนี่ย ดูดิ worker เป็น เป็นมดชั้นแรงงานครับ แล้วเราก็ไปเก็บลูกพลับมา นะครับ แบบนี้ครับ เรียกมดมาเก็บเกี่ยวไอ้ตัวนี้ โอเค เป็นเก็บไม้ว่ะ เก็บไม้ครับ เดี๋ยวผมเอามดกระสุนอยู่ไกลๆแล้วกัน มดกระสุนอยู่แถวนู่นแล้วกัน ไป ไปนู่น ไปนู่น เฮ้ย สนุกอยู่นะ ทำไปเล่นไปครับ สร้างกองทัพมดอะ เป็นไงมดเก็บเกี่ยว มันเก็บเกี่ยวปะเนี่ย เนี่ยครับ อ๋อ เก็บเกี่ยวแล้วนี่ไง โกเกะ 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 กูมันเก็บเกี่ยว <laughs> ใช้เวลานานอยู่เนี่ยทุกคน เก็บเกี่ยวด้วยได้หรือเปล่า อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับงั้นเราวิ่งมาที่เดิม มาที่ม้าครับแล้วก็ อันนี้สร้างสร้างนี่ไงสร้างให้มันเสร็จครับ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ได้ใช้อันเก็บเกี่ยวอ๋อนี่ไงสร้างสร้างรั้วครับ สร้างรั้วเสร็จไปไหนต่อวะ เฮ้ยเหมือนมีกองทัพ after select เลงครับ เฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้ถ้า ถ้าโดนนี่มันจะหยุดเก็บเกี่ยวครับเราต้อง กองทัพมา มันมาละกองทัพกูต้องตั้งรับละตอนนี้ เออมดกระสุนอยู่ไหนวะมดกระสุนมานี่มานี่มานี่ มดกระสุนอยู่นี่เลยมดกระสุนอยู่นี่เลย ดักดิดักดิ โจมตีโจมตีมดกระสุน มดกระสุนให้ไวครับให้ไว ให้ไวมดกระสุนช้ามาก ยิงไปเออแบบนี้แบบนี้ดีดีดีทำดีทุกคน ลุยไปเราต้องป้องกัน มดที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นะครับ โอ้โหการสู้ดูเดือดมากตอนนี้เรากำลังสู้กับ เหมือนปลวกครับ โอเคชนะปลวกเรียบร้อย นะครับ เป็นไงเจอ เจอไปครับ กลับไปครับแล้วก็อะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะ ทำอะไรได้อีกวะเนี่ย อ๋อเหมือนให้มดมาพักผ่อนได้ครับข้างในน่ะ คิดว่านะ Kill the enemy ครับ โอ้โหมันมาอีกแล้ววะ มดเก็บเกี่ยวกลับมาละ แต่เราต้อง เราต้องต้านไว้วะ ต้านไว้ เราสามารถผลิตมดเพิ่มได้ปะ ไม่ได้ครับ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ครับ โอเคมดเก็บเกี่ยวกลับมาละ ลุยครับลุยลุย ลุยครับลุย ลุยกันต่อพี่น้องลุยกันต่อ โอ้โหมันมันมีสองฝูงเลยไอ้ปวก ไอ้หน้าปวก ตายซะ ไอ้หน้าปวก ไอ้หน้าปวก นี่แน่นี่แน่วิโอ้โหเรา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 โดน damage ครับเราโดน damage ครับ เราโดน damage เอ้ยมด มดนักรบเรา warrior เรายังไหวอยู่ เราถึกอยู่ถึกอยู่ ไอ้ปวกแตกปวกซ้ายแตกปวกไอ้ปวกขวาแตกดิปวกซ้ายกำลังแตกภายในสามสองหนึ่งแตกไปครับ แตกไปครับ เรียบร้อย เป็นไง เป็นไงครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห ต้อง ต้องพามดทุกตัวกลับรังหรือปะมาไปทุกคน เราเป็นผู้นำมดปะเราเป็นผู้นำมดครับศึกเดือดจริงนะ โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าภารกิจหน้าต่อไปเราจะเป็นอะไรนะครับ โอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นศึกแรกของเรา ถือว่ามันอยู่นะ เดี๋ยวผมขอไปศึกษาการวางแผนกลยุทธ์ของอาณาจักรมดก่อนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับ